วันนี้นะคะวันที่ สิบสอง เมษายนที่จันทบุรีเขาสาดน้ำกันโคมโคม ตอนนี้นะคะ สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที ปิดไฟนอนแล้วค่ะ เตรียมไปขึ้นเวรคืนนี้ค่ะ เออ สี่ทุ่มสามสิบสองแล้วทุกคน ไปอาบน้ำ ถามว่าได้นอนไหม ตอบว่าไม่ นอนดูซีรีส์ฉ่ำมาก จบไปเลย แปด ตอน ไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน สี่ทุ่มสี่สิบหกแล้วทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้ว มาทาครีมต่อ วันนี้นะคะเราจะทาบำรุงฉ่ำๆ เพราะว่าไม่น่าจะโดนแดดอะไรเยอะ จะเอาแดดไหนมาโดนเที่ยงคืนนะฮะ ตลกเนาะ เอาเป็นว่าทาบำรุงค่ะทุกคน สี่ทุ่มสี่สิบแปดแล้วทำไมวันนี้เวลาเดินไวจัง หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเนี่ย โอ้โห เวลาหรืออะไรทำไมเร็วจัง ป่านนี้คนเล่นสงกรานต์เขาคงสนุกกันน่าดู ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง สี่ทุ่มห้าสิบแล้ว เฮ้ย วันนี้เวลามันเร็วจริงทุกคน หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เวลาเดินไวยิ่งกว่าอะไรอีก วันนี้เบาๆพอนะทุกคน ใช้ลิปแต้มๆเอา ให้เป็นแบบเรื่อยๆพอ ให้ดูแบบไม่น่าซีดน่าเซียวเกินไป เหมือนไก่ต้ม อ้าวฉันเหมือนไก่ย่างทุกทีเลย ไม่ใช่ ขอทำดอรี่อายนิดนึงละกัน นิดเดียวพอ ลืมและลืมอะไร ลืมเขียนคิ้วค่ะทุกคน คิ้วยิ่งแหว่งแหว่งอยู่ โอ้ย มองกระจกหน่อย มองกระจกหน่อย เดี๋ยวมันซิบเท่ากันเด้ ยามค่ำคืนราตรีนี้นะคะ เราจะใช้เป็นครีมบำรุงค่ะ ทาตัวนะคะไม่กันแดดแล้วค่ะ คงกันไม่ไหวค่ะ สี่ทุ่มห้าสิบสี่นะทุกคน หนูแต่งตัวเสร็จแล้ว หนูว่ามันเร็วเกินไป เอาฟิตวันนี้นะคะ เสื้อสครับ กางเกงสครับ ปักชื่อตัวเอง ฟิตเทค ห้าทุ่มสิบเจ็ดแล้วทุกคน หนูกำลังจะไปขึ้นเวรแล้วนะคะ คนเล่นน้ำอยู่สนุกไหม หืม อยากเล่นด้วยครับ <laughs> ไป วางบันไดก่อน นี่นี่เซียนเซียน เซียนลงบันได มาใส่ชุดกลาวกันนะคะทุกคน มา ไฟข้างล่างไม่สว่าง หนูชื่อแพรวาอีกแล้วนะทุกคน เพราะว่าอยากเป็นเพื่อนกับแอนนา
ถามฉันยัง
เอ้า ทุกคนได้ยินแอนนาพูดไหม ไปดีกว่า ห้าทุ่มสิบเก้าแล้วทุกคน ไปกันต่อ ถึงแปดโมงเช้าเหรอวันเนี้ย ไนติงเกลยามค่ำคืนห้าทุ่มยี่สิบค่ะ ตอนนี้ไนติงเกลกำลังเริ่มออกไปดูคนไข้แล้ว แต่ขอแวะเซเว่นแป๊บหนึ่งนะคะ ไนติงเกลหิวกาแฟ ห้าทุ่มยี่สิบเก้าแล้วทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยนั่นก็คือ สองข้างเลย ถึงห้องคลอดแล้วค่ะ ห้าทุ่มห้าสิบสองแล้วทุกคน ไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย เจอกันตอนลงเวรครับ ตีสองสามสิบเก้าแล้ว โอ้ ตีสามสี่สิบห้าแล้ว ไปกันต่อ ไม่สว่างให้มันรู้ไป สว่างเถอะนะ ขอร้องละขอร้องจริงๆ สว่างได้แล้วแปดโมงห้านาทีแล้วค่ะ ลงเวร สว่างคาตา เกือบหลับแต่กลับมาได้